สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ MMBIKE เดี๋ยววันนี้เรามาส่งรถให้กับลูกค้า สวัสดีครับผม รถ S1000 นะครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ผมเช็คระยะ น้ำมันเครื่อง คันนี้เพิ่งเปลี่ยนใหม่ แล้วก็พวกลบโค้ดลงโปรแกรมให้เรียบร้อยหมดแล้วครับผม อันนี้ก็ คันนี้สภาพใหม่เลยนะพี่
ได้ขอบคุณมาก
ใหม่มากๆเลย ต้องบอกเลยว่าใหม่มากๆเลยอ่ะ
ต้อง ยาวเลย
เออ โอ้ เปิดมาไหม
เป็นไงพี่สวยตรงปกไหมพี่
ไม่ผิดหวังไม่ผิดหวังไปดูวันแรกยอม
ครับ
เป็นครั้งแรกที่เห็นแล้วเอาเลยอ่ะ
ก็คือไม่ต้องคิดเยอะเลยใช่ไหมครับ
ไม่ต้องคิดเลยเห็นรถปุ๊บเอาเลย
ตั้งฟิเจอร์เลยครับ อันนี้ของเดิม สูตรครับผม
อันนี้ของเดิมอะพี่เหรอ
ครับ
เนี่ย
ของเดิมครบได้
เอกสาร
ก่อนครบ ส่วนเรื่อง ป้าย
ได้
เดี๋ยว ผมรอประตูเปิด
อ่าฮะ
แล้วเดี๋ยวผมโทรแจ้งพี่
ได้
ให้พี่โทรไปหาที่ไฟแนนซ์บอกว่า ขอประกันเล่มออกมา
พี่ครับขอสอบถามหน่อยครับร้านเราออกรถยากไหมพี่
โอ้ง่ายมากเลย
ง่ายมากเลย ของพี่ไฟแนนซ์มาเซ็นที่นี่เลยเนาะ
ใช่นะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่
ออกเซ็นถึงบ้านเลยใช่ไหมครับ
ใช่ไฟแนนซ์อยู่กรุงเทพนะไฟแนนซ์มาเซ็นถึงบ้านเลยนะครับลูกค้าอยู่ลพบุรีนะครับ อันนี้เอกสารครับ
ครับ
ให้ดูสภาพก่อน นะครับสำหรับ BMW S1000 RR ปี 2018 นะครับ
ไม่อะไรพี่
ไมล์ 6,000 โล
6 BM กอไม้ไม่ได้นะ
มันก็ไม่ได้อยู่แล้ว มันกอได้แต่คุณต้องดูอิงจากสภาพด้วยหมายถึงว่ากอได้อันนี้คือความรู้นะคุณต้องเปลี่ยนไมค์เปลี่ยนเบ้ากุญแจเปลี่ยนกล่องซึ่งกุญแจเนี่ยเราเห็นแค่นี้แต่ข้างในเป็นชิปนะครับมันจะมีชิปอยู่
อ๋อ
แต่ถ้าชิปกุญแจหายก็กลายเป็นชิปหาย
ชิบหาย มุกนี้จะเล่นทุก EP เลยวะเนี่ย
อะไรนะ
มุกนี้จะเล่นทุก EP เลยวะ
สตาร์ทได้ใช่ไหม
อันนี้นะครับ โหมดนะครับโหมดที่จะไปโหมด เกม สปอร์ต แล้วก็ นะครับ ถ้าเกิดเป็น S เนี่ยเราจะตั้ง ถ้าไฟของเรา แสดงว่าจะตั้ง แต่ถ้าเกิดว่าเรา ครับ เรากด ถ้าไฟ